ครับนี่คือปั๊มปตท ถนนเดชบุญทริกนะครับ ขอต้อนรับท่านสู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เจ๊หน่อย หน่อยก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เปิดบริการ 9 โมงถึงบ่าย 3 โมง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่อร่อยที่สุด ในเดชอุดมนะครับ
เจ้าไปโฆษณา
สุดยอดก๋วยเตี๋ยวอำเภอเดชอุดมนะครับ สะอาด สด ทุกวัน
อร่อยมากครับ
ไม่น้ำซุปใช่